สวัสดีครับ FC ร้านจันทร์เสวิตวันนี้วันเสาร์ที่2เมษายน บอกกล่าวเล่าสิบก่อนนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับ FC ที่ถูกหวย เลขท้าย3ตัว รางวัลที่1ทุกวันที่1 618ท่านใด ได้รหัส618แล้วได้โทรมาแล้วทางช่างจันทร์ จะโอน ค่า น้ำจิตน้ำใจไปให้ท่านนะครับ
อืมทักมาในข้อความ
ทักมาในข้อความเลยถ้าท่านใดยังไม่ได้นะ618นะครับผมเป็นรหัสประจำของท่านที่อยู่ในสติกเกอร์ที่ตัวท้ายสุดมันเป็น run-in number นะครับผม นะครับโทรมาได้เลยหรือจะทักมา ในข้อความได้ทันทีเราจะจ่ายโอนเงินให้ท่านทันทีพร้อมหมายเลข บัญชี ช่างจันเซอร์วิสจะโอนให้ทันทีนะครับวันนี้วันเสาร์ที่2เมษายน วันนี้มีอะไรบอกกล่าวนะครับ วันนี้ มีของพึ่งลงมานะครับเรายังไม่ได้บอกท่านแต่ตอนนี้มาแล้วครับผมเป็น อีซูซุ MU-X สปอร์ตขอบ 20 นะครับ MU-X ขอบสปอร์ต 20 รัดด้วยยาง Bridgestone 265 50 20 เป็นยางปี 22 เพิ่งลงสดสดร้อนๆนะครับพี่น้อง 09 22 เป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางสีสันตุ่มตุ่มยังมีสียังมี คมชัดทุกเส้นทุกวงจริงๆพี่น้อง แม็กสวยปิ้งปิ้งปิ้ง จริงๆนี่ไม่เชื่อมาดูเนี่ย เส้นสียังมีตุ่มยังมี FC ครับตอนนี้มาแล้ว2ชุด2ชุดเท่านั้นเพิ่นว่า มีการออเดอร์ มี FC ออเดอร์มาไว้แล้ว1ชุด ก็ จะเหลืออยู่หน้าร้านแค่1ชุด
สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกันทั้ง2ชุดนะครับสวยเหมือนกันทั้ง2ชุดเป็นยางปี22เหมือนกันนะครับ เป็นยาง สัปดาห์ที่9เหมือนเดิมทั้ง2ชุดนะครับผมมีแค่2ชุดเท่านั้นนะครับใครมาก่อนได้ก่อน1ชุดนะครับตัวนี้ ราคาบอกได้เนาะ ตอนนี้ทั้งแม็กทั้งยางอยู่ที่ 29,000 บาท 29,000 บาทได้ยางพร้อมแม็กเก่าของท่าน turn ได้นะครับเอามา turn เป็นส่วนลด ค่าบริการอะไรทุกอย่างคือเรายังฟรีเหมือนเดิมทั้ง สลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์ให้นะครับ ถ้ารถท่านเสียศูนย์กินยางมาเราจัดการให้นะครับ ที่ร้านจันทร์เสวิตนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนนี้เราก็ยังโปรอยู่นะครับผมเป็นยาง Bridgestone ยูเลอร์นะครับ HT 684 คูนะครับผม เป็นยาง Bridgestone นะครับ คู่กายของ อีซูซุ ไฮแลนเดอร์ ตัว ยกสูงนะครับ ขอบ 17 มีขอบ 17 มีขอบ 18 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ขอบ 17 สัปดาห์ที่ 11 ปี 22 นะครับ พร้อมแม็ก พร้อมใส่พร้อมถ่วงพร้อมตั้งศูนย์ พร้อม turn อยู่ที่ราคา 16,500 บาท ถ้าเป็นยาง Dunlop ก็ยังอยู่ที่ 13,000 บาท ปี 22 นะครับ 13,000 บาท ปี 22 พร้อม turn นะครับพี่น้อง ถ้าเป็น Bridgestone อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ ตัวนี้เราแถมน็อตให้ด้วยเนาะเจ๊เนาะ แล้วก็มีอะไรแปลกใหม่มาไหม มันมีนะครับ ยาง ตอนนี้ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้กำลังฮิตกำลังฮอตกันอยู่คือยาง Monster Monster เป็นยาง AT 3ก็คืออย่างนี้ครับพี่น้องมาดูก่อนนะครับ เป็นยาง Monster Monster เป็นยาง all terrain all terrain รุ่นที่ 3 นะครับ เป็นสายการผลิตเขาคือหมายเลข3ลายมันจะแตกต่างจากรุ่นพี่หน่อยนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นยางลายตะกุยเล็กๆ แค่เล็กๆ เบาๆ แล้วมีลาย นิโต ลายซิ่ง นะครับ เป็นยาง ลายรถสปอร์ต แล้วก็ตัวนี้คือเป็นลายของ all terrain ก็คือลายตะกุย แล้วก็ลายนี้ก็คือลาย ทางเรียบ ช่องเล็กๆ พวกนี้ก็คือตัวซับเสียงในการวิ่งนะครับ ให้เสียงมันเบา ตัวนี้จะดังกว่าเสียงของ HT นิดเดียว ดังแบบ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ได้ยิน นะครับ ต้องปิดวิทยุเท่านั้นถึงจะได้ยินเสียง ช่างอาทิตย์ใช้มาเองแล้วครับผม นิ่มดีครับ นิ่มดีการขับขี่บนถนนปกตินะครับ ตัวนี้รับประกันได้ว่าเสียงไม่เยอะ เยอะกว่าเดิมตามสภาพของเขาเนี่ยตามรูปลักษณ์ของเขา ถ้าบอกว่าไม่มีเสียงเลยไม่ใช่ ด้วยสรีระของเขามันดอกใหญ่ มันก็ดังกว่าเดิมหน่อยหนึ่งแต่ รับได้ ถือว่าขั้นรับได้แล้วก็ใช้ได้ดีนิ่มนะครับ เป็นยางที่เกาะถนนใช้ได้ครับ วิ่ง104 105ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ลองทดสอบด้วยตัวเองมาแล้ว แล้วรัดกับแม็กอะไรได้มั่ง ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ รัดของแม็กของ Fortuner Legender ชุดนี้ Fortuner Legender Legender ตัวนี้เราขายอยู่ที่ ช่วงโปรโมชั่นอยู่ที่ 23,000 บาทถ้วน ราคานี้ยังไม่รวม turn ทั้งแม็กทั้งยาง 23,000 บาทครับพี่น้องนะครับ มันมีละตอนนี้มีโปรอะไรอยู่บ้าง อีซูซุขอบ 18 ขอบ 18 อยู่ที่ 19,000 19,000 บาทครับ 19,000 บาทไม่อยากเชื่อเลยพี่น้องดูแม็กที่สวย ยางใหม่แม็กใหม่ครับพี่น้อง เป็นของมอนเตอร์นะครับ นี่นะครับเป็นยางปี 22 นะครับลายมอนเตอร์ AT3 สวยครับเร้าใจเหมาะกับการใช้งานปกติของเราราคาตัวนี้ยางพร้อมแม็กนะครับเป็นแม็กของอีซูซุตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นขอบ 18 ครับ 18 7 นิ้วครึ่งนะ อีซูซุขอบ 18 ปี 22 ตัวนี้ทั้งแม็กทั้งยางอยู่ที่ 19,000 บาท 19,000 บาทยังไม่รวม turn การบริการทุกอย่าง ฟรีจบครบทุกอย่างอยู่ที่ราคานี้ ราคาเอาของเก่ามา turn ราคาก็ลดลงไป แล้ววันก่อนที่ไลฟ์กันเนาะ FC ท่านบอกว่า ไม่มีของมิซูบ้างเหรอ ตอนนี้พอมีไปจับ ไปเล็งๆดูแล้ว ว่ามีของมิซู เป็นขอบ 18 แต่ตามสภาพนะพี่น้องของใหม่ไม่มีดำหน้าเงาขอบ 18ให้ไงเดี๋ยวผมจะจัดมาให้ในราคา ไม่แพง เอาของเก่ามา turn ก็เทียบเท่ากับของอีซูซุ 19,000 บาท แม็ก มิซู ปาเจโร่ขอบ 18 ลายเก่าบวกกับยาง all terrain นะครับอยู่ที่ 19,000 บาทราคานี้ยังไม่รวม turn นะครับ มีอะไรมีเปลี่ยนแปลงไหม ตอนนี้โอเคครับ มาดูของ รีโว นะครับ รีโว ขอบ 16ขอบ 16 ถ้าเป็นยาง ดันลอปปี 21 อยู่ที่ แม็กพร้อมยางนะครับโปรอยู่ช่วงนี้อยู่ที่ราคา 12,500 บาท ยางพร้อมแม็กเป็นยางปี 21 ปลายปีจะเข้าปี 22 แล้วครับ ถ้าเป็นปี 22 ยาง Dunlop อยู่ที่ 13,000 บาท แม็กพร้อมยาง 13,000 บาทถ้าเป็นของ Bridgestone อยู่ที่ ปี 21 อยู่ที่ 14,000 บาท นะครับถ่ายดูให้ชัดๆครับยาง Dunlop เป็นยังไง สีสันเป็นยังไงสวยงามมากถ้าเป็นยางปี 21 หรือปี 20 มี หลงเหลือมาอยู่2ชุด แม็กพร้อมยางของ Bridgestone ปี 20 เก๋สั่งลุยมีอยู่แค่ 1 2 ตัวนี้ปี 21 ปี 21 เอาปี 20 ก่อนปี 20 2 ชุด เจ๊สั่งลุย เจ๊สั่งลุยมีแค่2ชุดนะครับเป็นยาง Dunlop เอ้ยเป็นยาง Bridgestone นะครับ ดี วีโก้รีโวนะครับใส่ได้นะครับ แม็กของยางเจ๊สั่งด้วย ราคา 10,000 บาทถ้วนราคายังไม่รวม turn ราคายังไม่รวม turn 10,000 บาทถ้วนใครมาก่อนมาได้ก่อนมีแค่2ชุดนะครับพรุ่งนี้ใครมาก่อนได้ก่อนรีโวยังไม่รวม turn มีแค่2ชุดเป็นยางปี20นะครับ 10,000 บาท และปี21ถ้าใครมาปี21มีชุดเดียว ปี21เอาไป 12,000 บาทถ้วน ต่ำกว่า Dunlop ครับพี่น้องต่ำกว่า Dunlop อยู่ที่ 12,500 บาท Bridgestone ปี21เอาไปอยู่ที่ 12,000 บาท มีชุดเดียว ใครมาก่อนได้ก่อน นะครับใครมาก่อนได้ก่อนเอาโอเคครับแล้วตอนนี้ก็คือ โดยคร่าวๆทั้งแม็กทั้งยางวันนี้มีอะไรใหม่ไหม
เดี๋ยวลงพรุ่งนี้
ก็ มีมาหนึ่งคันรถกลางใหม่ครับยังไม่ลงเลยว่ามีอะไรมั่ง นะครับถ้าลงเรียบร้อยแล้วจะได้ไลฟ์บอก FC ทีหลังนะครับ วันนี้ การไลฟ์สดวันนี้ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านเปิดปกติ
ขอพรุ่งนี้เราก็เปิดปกติวันอาทิตย์นะครับผมแต่ มีบางสิ่งบางอย่างคือเราไม่รับ ทำช่วงล่างเนาะขออนุญาตเพราะว่าพรุ่งนี้เราเป็นเยอะทำช่วงล่างไม่ทัน
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนโช้คเป็นยางได้เปลี่ยนโช้คเป็นยางถ้าเล่นได้น้อยคือมันพ่วงกันเราก็เช็คให้อยู่เหมือนเดิมอะครับ
เข้ามาได้เลย
บางทีมัน
ตั้งศูนย์
เราไม่อยาก ให้ FC ต้องรอนานนะครับตั้งศูนย์ตรงล้อถ้า มีปัญหาหนักๆขออนุญาตเป็นวันจันทร์อังคารเนาะ ถ้าพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรเช็คช่วงล่างให้อยู่แล้วทุกอย่างเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาต จบการไลฟ์สดวันนี้เป็นการแนะนำสินค้าถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราพูดออกไปแล้วผิดพลาดประการใดร้านจันทร์เสวิตและช่างอาทิตย์ขอ ประทานอภัยโทษพระอภัยมณี กับ FC ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย